การจัดการคู่แข่ง Competitor Management เป็นกระบวนการที่ธุรกิจใช้ในการวิเคราะห์ และจัดการกับคู่แข่งในตลาดเพื่อความสำเร็จและการเติบโตของธุรกิจในองค์กร กระบวนการจัดการคู่แข่งมีลักษณะเลี่ยงต่อคู่แข่ง และการรับมือกับคู่แข่ง โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างเหมาะสมต่อไปนี้คือองค์ประกอบสำคัญในการจัดการคู่แข่ง หนึ่ง วิเคราะห์คู่แข่ง การศึกษาและวิเคราะห์คู่แข่งเป็นขั้นตอนสำคัญ เพื่อทราบความเข้มแข็งของคู่แข่ง ทั้งจากแง่มุมของผลิตภัณฑ์ หรือบริการวิธีการตลาดราคาและกลยุทธ์ ที่ใช้การวิเคราะห์นี้จะช่วยให้ธุรกิจเข้าใจคู่แข่งอย่างละเอียด และปรับกลยุทธ์ตลาดให้เหมาะสม สอง การระบุจุดเด่นและจุดอ่อนของคู่แข่ง วิเคราะห์จุดเด่นและจุดอ่อนของคู่แข่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ธุรกิจพัฒนากลยุทธ์ในการแข่งขัน โดยการระบุจุดเด่นและจุดอ่อนของคู่แข่ง จะช่วยให้ธุรกิจเน้นจุดเด่นของตนเอง และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับจุดอ่อนของคู่แข่ง สาม การติดตามและเฝ้าสังเกตคู่แข่ง การติดตามและเฝ้าสังเกตกิจกรรมของคู่แข่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการจัดการคู่แข่งธุรกิจ ควรติดตามความเปลี่ยนแปลงลงในกลยุทธ์ ผลิตภัณฑ์บริการ หรือกิจกรรมต่างๆของคู่แข่ง ที่สามารถมีผลต่อธุรกิจของตน ได้การติดตาม และเฝ้าสังเกตนี้จะช่วยให้ธุรกิจปรับกลยุทธ์ตลาดเพื่อทำความเข้าใจ และให้การตอบสนองที่สอดคล้องกับคู่แข่ง สี่ การพัฒนากลยุทธ์ตลาด การวางกลยุทธ์ตลาดที่เหมาะสม เพื่อเผชิญกับคู่แข่งรวม ถึงการกำหนดกลยุทธ์เสริมสร้างไปในทิศทางที่ไม่ค่อยเหมือนกับคู่แข่ง เพื่อทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพและสามารถแย่งและคว้าตลาดได้ ห้า การตอบสนองและการปรับเปลี่ยน การตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงในตลาด และกิจกรรมของคู่แข่ง เช่น การเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาดการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ หรือบริการเพื่อทำให้ธุรกิจสามารถทดสอบ และปรับปรุงกลยุทธ์ตลาดให้เหมาะสมต่อสภาพตลาดและความต้องการของลูกค้า การจัดการคู่แข่งเป็นกระบวนการที่ต้องดำเนินการอย่างสร้างสรรค์ และเป็นระบบเพื่อให้ธุรกิจมีความได้เปรียบในตลาดและสามารถแข่งขันอย่างมีประสิทธิภาพได้ในระยะยาว